สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เทรนในเรื่องของการ ปลูกผักเนาะ ปลูกผักกินกันเองนี่ นิยมกัน บางคนก็ปลูกลงแปลงบางคนก็ปลูก บนโต๊ะปลูกส่วนอันนี้เป็นการปลูกผักบุ้งนะบุญ ปลูกบนกล่องโฟม ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าวิธีการทำทำแบบไหนทำอย่างไรเอ้าไปดูวิธีการทำกันเลยครับ มาดูวิธีการกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของการปลูก ผักบนกล่องโฟมโดยใช้ กระถางเล็กนี่ขนาดไซส์ ห้านิ้ว หรือท่านผู้ชมไม่มีกระถางสามารถใช้นี้ได้นะครับท่านผู้ชมใช้ขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำขนาดลิตรครึ่งเนี่ยเรามาตัดครึ่งตรงนี้ ตัดประมาณครึ่งขวดนะ แล้วก็มาเจาะรูด้านล่าง เจาะรูให้มันเยอะๆนิดหนึ่งเพื่อให้น้ำได้ซึมเข้าแล้วก็ รากของผักที่เราปลูกเนี่ยมันจะได้ออกมา ดูดกินน้ำดูดกินอาหารได้ก็เจาะรูเยอะหน่อย นะครับหลายๆรูอันนี้ ถ้าไม่มี ไอ้ กระถางแบบนี้วิธีการไม่ยากแล้วท่านผู้ชมดับแรกเตรียมการนี้ก่อน นี่ ผมใช้ขุยมะพร้าว ละเอียดแบบนี้ท่านผู้ชมนี่ใส่ลงไป ใส่ประมาณ สามส่วน ก็จะเหลือด้านบนหนึ่งส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็ ขั้นตอนที่สองก็เตรียมอันนี้ ในที่จะแนะนำวันนี้ก็เป็นเมล็ดผักบุ้งนะที่จะมาปลูก ก็เป็นผักบุ้งจีน เมื่อเรามีเมล็ดผักบุ้งเสร็จก็เอาไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำไว้สักหกชั่วโมงไปอย่างน้อยหรือว่าแช่ไว้คืนหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าก็ เอามาเสด็จเสด็จน้ำแล้วก็มาโรยตามนี้มาโรยในกระถางเรานี่เสร็จนะมาโรยในกระถางเนี่ยท่านผู้ชม โรยในกระถางเสร็จแล้วก็ เอา ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเนี่ย กลบหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับ เมื่อโรยเสร็จก็ขุยมะพร้าวกลบหน้าอีกทีหนึ่งก็รดน้ำรดน้ำก็เอาตั้งไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ครับตั้งไว้ที่ร่มที่ร่มลำไรอย่างเงี้ยตั้งไว้ก่อน สักวันสองวันนะครับรอให้มันงอกนิดนึง แล้วเราค่อย มายกใส่ ในกล่องโฟมของเรานะครับท่านผู้ชมครับให้มันงอกก่อนแล้วก็ยกมาก็ได้ ขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการเตรียม ฝาโฟมฝากล่องโฟมที่เราจะมาเจาะ อันนี้ด้านบน อันนี้ด้านล่าง ถ้าเราอยากชัวร์ด้านล่างมันจะมีตารางให้เราเงี้ยท่านผู้ชม หกตารางแล้วก็เอานี้เลยเนี่ย ได้หนึ่งวง ก็ปากกาก็เลยมาขีดตามนี้ก่อน ขีดที่ตูดนี้ให้มันได้เป็นรูปวงกลมเนี่ย เนี่ย ได้หกอัน นะหกอันเลย แต่ผมได้ทำห้านะท่านผู้ชมเมื่อเราขีดเสร็จเราก็ใช้มีด เจาะ จากด้านนี้ลงไป เจาะแล้วเพื่อที่จะให้ กระถางที่เราจะใช้หรือขวดที่เราใช้เนี่ยเอาวางดูก่อนท่านผู้ชม นะถ้ามันฟิตไปมันไม่ได้ เราก็มาเจาะเพิ่ม ขยับขยับนะใส่ลงไป นะให้กระถางเราลอดลงไปประมาณนี้ ลงไปมานิ้วหนึ่ง วัดมาจากนี้ประมาณนิ้วหนึ่งให้มันแช่น้ำในกล่องโฟมของเรา นะครับวัดลงไปมานิ้วหนึ่ง ให้มันลึกหนึ่ง ถ้าเราเจาะ แล้วเราไม่ทดลองเนี่ยมันจะหลวม นะมันจะหลวมแล้วมันจะลงลึก นะมันจะลงลึกนะครับ น้ำที่เราใส่ในกล่องโฟมเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะดันน้ำ น้ำก็จะเอ่อออกกล่องโฟมนะท่านผู้ชมนะครับ ก็เจาะให้ได้เรียบร้อยก่อนนะอันนี้เรื่องของการเตรียมเรื่องการ ใช้ฝานะครับเมื่อเราเจาะฝั่งนี้เสร็จ เรามีร่องมีรอยแล้วก็มาแต่งเอาฝั่งนี้ฝั่งด้านบน นะฝั่งด้านบนที่เราเจาะลงมา เอามีดคอยแต่งอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เจาะประเดี๋ยวจะให้ดูที่เจาะนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับให้ดูของจริงที่ผมเจาะ จริงๆจะต้องทำหกหลุม ผมทำห้าหลุมท่านผู้ชมครับ ถ้ามันหลวมไปมันจะมีปัญหาท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยสายหลวม นี่ เวลาเจาะแล้วเราค่อยแต่ง แต่งแล้วก็นี่มาวางดู นะมาวางดูลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ มันก็จะมีสวยมั่งไม่สวยบ้าง อันนี้จะฟิตนิดนึง นี่ เห็นไหมครับ อันไหนหลวมเกินก็เอาโฟมมาลองนิดนึง นะมันหลวมเกินเพราะว่าบางทีเรา ทำใหม่ๆมันก็มีมั่งนะท่านผู้ชม นะมันดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับทดทำอะไรก็ต้องทดลองดูก่อน นะอันแรกอันที่สองเนี่ยมันอาจจะไม่ดีมันไม่สวยแต่อันที่สามอันที่สี่อันต่อๆไปเนี่ย เราก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับทำอะไรก็ไม่ต้องรีบร้อนท่านผู้ชมมันมีถูกมีผิดไม่เป็นมันเป็นธรรมดา นะผิดเป็นครูเราก็มาแก้เอานะครับแก้ไขเอา ต่อไปเรื่องของการเตรียม ไอ้นี่กองโฟม นะครับกองโฟมนี่ก็จุอยู่ที่ประมาณสามสิบลิตร นะน้ำที่เราใส่แล้วมันสามสิบลิตรส่วนปุ๋ย เอ บี นะปุ๋ย เอ บี ที่ผมใช้ก็อัตราส่วน สามซีซีต่อหนึ่งลิตรท่านผู้ชมก็ไปคูณเอา ข้างในก็บุด้วยผ้าพลาสติก เนี่ยปลายของผ้าพลาสติกที่เราคลุมลงไปก็มาผูกเชือกอย่างนี้ผูกเงื่อนอย่างนี้ท่านผู้ชม นะผูกเงื่อนอย่างนี้ เมื่อเวลาเราเติมน้ำลงไปเนี่ยมันจะไม่ได้ดึงไปอย่างนี้ มันจะไม่ได้ดึงนี้มันจะตึงได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็ผูกเหมือนกัน นะครับใส่แล้วกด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 แล้วก็เอาน้ำเติม นะเอาน้ำเติมแล้วก็เราก็เติมปุ๋ยเนาะ เติมปุ๋ยลงไป สามซีซีต่อหนึ่งลิตรนะครับ เมื่อผักของเรางอกดี นะผักของเรางอกดีแล้ว สองวันสามวันมันงอกแล้วเราก็ยกเข้ามาใส่อย่างนี้ท่านผู้ชม นะ ยกมาใส่แบบนี้ ก็ ผักบุ้งเนี่ยปลูกผักบุ้งเนี่ยท่านผู้ชมผมปลูกดินปลูกลงดินเนี่ยยี่สิบสองวัน นะอย่างน้อยยี่สิบสองวันก็ต้องตัดละตัดกินตัดขายท่านผู้ชม ถ้าเกินกว่านั้นมันจะแก่ อันนี้เราอยู่ครอบครัวสักสองหรือสามคนเนี่ยท่านผู้ชม ทำเนี่ยสองกล่องโฟมเนี่ยอันนี้กล่องนู้นกล่องหนึ่งเนี่ย สิบ กระถางเล็กเนี่ยเหลือกินนะท่านผู้ชมครับ นะเหลือกินเหลือใช้แล้วนะ ทำแค่นี้เหลือกินเหลือใช้แล้ว นะทำสามารถทำไว้กินที่บ้านของเราได้ ใครสนใจก็ลองไปทำดูท่านผู้ชมไม่ยากอะไรเลยท่านผู้ชม กล่องโฟมนี่หาสามารถสั่งซื้อได้ นะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ เปิดไปใน Facebook เปิดได้ใน ไอ Shopee เปิดไปใน Lazada มีขายกล่องโฟมปลูกผักเนี่ย ปุ๋ย เอ บี ก็มีขายกระถางก็มีขายไอ้ ดินไอ้เนี่ยขุยมะพร้าวก็มีขายพลาสติกก็มีขายหมด ทุกอย่างมีขายหมด พิมพ์ไปเลยครับอุปกรณ์ ทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมีทุกอย่างท่านผู้ชม สามารถสั่งซื้อแล้วเอามาทดลองทำดูได้ เขามีเครื่องมือเออเครื่องมีคู่มือวิธีการทำอะไรต่างๆ ให้เราครบเซตจบเลย เอามาศึกษาเอา นะศึกษาเอานะไม่รู้ก็ถามคนนู้นคนนี้ สามารถถามได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้มีช่องมีเพจมี YouTube มีผู้ชำนาญการ ทำกันเยอะแยะท่านผู้ชม แต่ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกไว้กินไว้อะไรแต่ที่บ้านของเราก็ ลองทำใครมีปัญหา จะศึกษาจะสอบถามผมก็สอบถามได้นะท่านผู้ชมครับเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ